กลัวเห็นตัวเองทรยศในเงาบัลลังก์ ก็ยิงมาเลยเอาหอกมาเลย ให้ร่างกูแลกกระเด็นจนกลายเป็นภูเขา ภูเขาโคหินโคดินกลางเมือง
ช้างตัวยักษ์ที่มูลกว้างสามศอก สูงสามศอก คุณคิดว่าช้างตัวนั้นต้องใหญ่ขนาดไหน ที่สำคัญคือ ใครกันแน่ที่ขี่ช้างตัวนี้ ใช่ พระยาโคตรบอง ผู้ก่อตั้งเมืองพิจิตรจริงหรือเปล่า ตำนานที่คนพิจิตรเชื่อถือกันมานานนับศตวรรษ เล่าถึงกษัตริย์ผู้มีบุญญาธิการและพละกำลังมหาศาล ชื่อพระยาโคตรบอง ท่านคือผู้ครองราชสมบัติอยู่เมืองแห่งหนึ่งที่วัดเดิมริมกอบน้องสโหนซึ่งสุจิตวงศ์เทศ นักวิชาการคนสำคัญได้วิเคราะห์และชี้ชัดว่าหมายถึงบริเวณเมืองอโยธยาศรีรามเทพ ซึ่งเป็นเมืองที่มีมาก่อนกรุงศรีอยุธยาซะอีก วัดเดิมที่กล่าวถึงในตำนานก็คือวัดอโยธยาในปัจจุบัน และเกาะหนองสโหนก็คือบริเวณเกาะเมืองอโยธยาที่มีบึงพระรามอยู่ตรงกลางนั่นเอง อำนาจของพระยาโคตรบองนั้นยิ่งใหญ่ แต่แล้วโหรหลวงก็ทำนายว่า ผู้มีบุญจะมาเกิดในเมืองนี้ ด้วยความหวาดกลัว พระองค์จึงออกคำสั่งเด็ดขาด ให้จับหญิงมีครรภ์มาฆ่าเสียทั่วขอบเขตทุกแห่ง และเมื่อโหรทูลว่าผู้มีบุญได้เกิดแล้ว ก็สั่งให้ป่าวร้องเอาทารกมาคลอกไฟให้สิ้น แต่ทว่าทารกน้อยผู้นั้นกลับไฟคลอกไม่พอง เพราะมีเทวดารักษาอยู่ และได้รับการช่วยเหลือจากสมณะรูปหนึ่งนำไปเลี้ยงดูที่วัดโพผีไห้ ทารกน้อยเติบโตขึ้นจนอายุ สิบเจ็ด ปี แต่ร่างกายพิกลพิการ แขนขาที่ถูกไฟคลอกงออยู่ทำให้เวลาเดินต้องลากเท้าไปกับพื้น จนเกิดเสียงดัง แกรกแกรก ผู้คนจึงเรียกขานเขาว่า นายแกรก และเมื่อข่าวลือเรื่องผู้มีบุญแพร่สะพัด ชาวเมืองก็ตื่นกันเป็นโกลาหล ต่างพากันไปดูผู้มีบุญนั้น พระยาโคตรบองเมื่อได้ยินข่าวนั้น ก็ตรัสแก่เสลาบดีอย่างมั่นใจว่า ถ้าเดินมาจะสู้ ถ้าเหาะมาจะหนี พระองค์ยังไม่รู้เลยว่า ผู้มีบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม แล้ววันหนึ่ง สมเด็จอมรินทรา หรือพระอินทร์ก็แปลงกายลงมาเป็นชายชรา จูงม้ามาพบนายแกรก มอบข้าวทิพย์และน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ให้กินและทาตัว เมื่อนายแกรกกินข้าวทิพย์เข้าไป ร่างกายก็มีพละกำลังมหาศาล แขนขาที่งอหงิกก็เหยียดออก หายบาดแผลสิ้น เขาได้สวมเครื่องกกุธภัณฑ์ที่พระอินทร์มอบให้ แล้วเผ่นขึ้นหลังม้า ม้าก็เหาะเหินขึ้นฟ้าทันที พอถึงที่พระตำหนัก พระยาโคตรบองเห็นดังนั้นก็ตกใจ หวาดหวั่นไหว จึงหยิบตะบองขว้างออกไป แต่พลาดท่าตะบองวิเศษกลับไปตกที่เมืองล้านช้าง พระยาโคตรบองจึงต้องหลบหนีตามตะบองไป ส่วนนายแกรกก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติแทนที่ โดยมีพระนามใหม่ว่าพระเจ้าสินธพมรินทร์ราษฎรก็เป็นสุขยิ่งนัก เรื่องพลิกผันอีกครั้ง เมื่อพระยาโคตรบอง ตามตะบองไปถึงเมืองล้านช้าง เจ้าเมืองสัจจนะหะ ก็เกรงกลัวในบุญญาธิการ จึงยกพระราชธิดาให้เป็นอัครมเหสี นาม นางเท้าคำไข หรือบางสำนวนคือ นางเขียวค่อม แต่เจ้าเมืองสัจจนะหะกลับคิดอุบายในใจว่าจะกำจัดพระยาโคตรบอง จึงสั่งให้พระธิดาไปล้วงความลับถึงจุดอ่อนของพระสวามี นางเท้าคำไขที่ถูกบิดาบังคับ ก็อ้อนวอนพระสวามีครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุด พระยาโคตรบองก็หลุดปากบอกความลับที่น่าตกใจว่า อันตัวเรานี้มีกำลัง หามีผู้ใดจะอาจเข้ามาทำร้ายเราได้ จะฆ่าด้วยอาวุธอันใด มิได้ตาย ถ้าเอาไม้เสียบทวารหลักจึงจะตาย นางรีบนำความลับนี้ไปบอกบิดา เจ้าเมืองสัจจนะหะดีใจยิ่งนัก จึงคิดแผนโดยให้เสนาบดีทำกาจับหลักไว้ที่พระบังคนหรือส้วม โดยเอาหอกขัดเข้าไว้ทำสายใหญ่ แล้วแล้ววันหนึ่ง เมื่อพระยาโคตรบองเข้าที่พระบังคน อุจจาระตกลงไปถูกสายใยเข้า หอกก็ลั่นขึ้น สวนทวารหนักเข้าไปตลอดถึงหัวใจ พระยาโคตรบองเสียรู้สตรีอย่างแสนเจ็บปวด จึงตัดสินใจหนีออกจากเมืองทันที และมาสิ้นพระชนลงที่หลังวัดในเขตแดนกรุงพระนคร ของพระเจ้าสินธพมรินทร์ พระเจ้าสินธพมรินทร์จึงจัดการพระศพอย่างสมเกียรติ และสถาปนาพระอารามขึ้นณสถานที่พระราชทานเพลิงนั้น ให้ชื่อว่า วัดศพสวรรค์ ซึ่งยังคงปรากฏนามมาจนทุกวันนี้ ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าโคตรบอง เป็นทั้งชื่อบุคคลและชื่อเมืองเก่าที่ปรากฏในตำนานชุมชนโบราณหลายท้องที่ ไม่ว่าจะเป็นลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มแม่น้ำโขง บริเวณล้านช้าง และในเขมร ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมในอดีต นักวิชาการอย่างสุจิตวงศ์เทศ ได้วิเคราะห์ว่าตำนานเรื่องพระยาแกรกนี้ มีสัญลักษณ์ของบุคคลสำคัญสองกลุ่มคือ พระยาโคตรบอง และพระยาแกรก พระยาโคตรบองคือสัญลักษณ์ของขอม ผู้นับถือศาสนาพราหมณ์และพุทธมหายาน ซึ่งเป็นอารยธรรมและอำนาจเก่าที่มีมาก่อนในดินแดนแถบนี้ ตั้งแต่ราวหลังพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อย ดังมีภาพสลักขบวนแห่ของพลเมืองละโวบนปราสาทนครวัดเป็นพยาน ส่วนพระยาแกรกคือ สัญลักษณ์ของผู้นับถือศาสนาพุทธเถรวาทจากลังกาที่แผ่เข้ามาใหม่ และได้ปะทะขัดแย้งกับอำนาจเก่า จนในที่สุดก็มีอำนาจเหนือกว่าพราหมณ์และพุทธมหายานที่มีมาก่อน ชัยชนะของพุทธเถรวาททำให้เรื่องราวของเจ้าเมืองคนเก่า ถูกทำให้จบลงอย่างน่าอับอาย ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะจดจำในวัดจักกุดีหรือส้วมนั่นเอง นี่คือการลดทอนความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจของฝ่ายตรงข้ามอย่างเด็ดขาด ตำนานนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าในไทยเท่านั้น แต่มีเนื้อความหลักที่ตรงกันกับตำนานพระยาแกรกในราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าวรรณกรรมเรื่องนี้อยู่ในความทรงจำร่วมกันของคนทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อโยธยาละโว และคนทางโตเลซาบทะเลสาบเขมร ที่ดั้งเดิมเป็นเครือญาติ หรือเป็นขอมกลุ่มเดียวกันมาก่อน และในที่สุดพระราชาของรัฐในกัมพูชาก็เปลี่ยนไปรับศาสนาพุทธเถรวาทจากลังกาอย่างเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน หรือไล่เลี่ยกันกับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ดังนั้น การที่พระยาโคตรบองเหาะหนีมาสิ้นพระชนที่เมืองพิจิตรจนกลายเป็นโคกใหญ่กรา หรือเขาสะบาบ จึงเป็นเพียงการเชื่อมโยงตำนานเก่าแก่เข้ากับสถานที่สำคัญเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่มาของชื่อเมือง ที่สำคัญคือผู้สร้างเมืองพิจิตรตัวจริงนั้นคือ พระเจ้ากัญจนกุมารที่สถาปนาเมืองในปีพศ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด และตั้งชื่อราชวงศ์ว่าพระยาโคตรบองเทวราช ตามตำนานของคนเก่า สรุปแล้ว พระยาโคตรบอง ผู้ตานในส้วม กับพระยาโคตรบองเทวราช ผู้สร้างเมือง อาจเป็นคนละคนกันได้ การใช้ชื่อซ้ำคือการสร้างความชอบธรรมให้ราชวงศ์ใหม่ นอกจากนี้เมืองโคตรบองยังหมายถึงเมืองโบราณบริเวณลุ่มแม่น้ำโขง ที่รู้จักกันต่อมาว่าศรีโคตรบูรณ์และนครพนมอีกด้วย มีเรื่องราวปรากฏในตำนานพระธาตุพนม แสดงให้เห็นถึงการโยกย้ายที่ตั้งเมืองไปมาระหว่างสองฝั่งแม่น้ำซึ่งในอดีตนั้นสองฝั่งนี้คงไม่ได้ห่างกันนัก จิตรภูมิศักดิ์ได้กล่าวไว้ว่า เมืองโคตรบองนี้เป็นเมืองเก่าของชนชาติข่าในตระกูลมอญเขมร ตั้งอยู่ทั้งฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง และเป็นเมืองที่พระเจ้าฟ้างุ้ม กษัตริย์ล้านช้างเคยยกทัพมาปราบปรามด้วยซ้ำก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นศรีโคตรบูรณ์และย้ายมาเป็นนครพนมในที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมืองโคตรบองอย่างปรากฏในกฎมนเทียนบานว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ เมืองที่กษัตริย์ต้องถวายดอกไม้ทองเงินแก่เจ้ากรุงศรีอยุธยา แสดงถึงความสำคัญในอดีตที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ส่วนโคตรบองในตำนานของเขมรก็สอดคล้องกับพงศาวดารเหนือของไทยเช่นกัน โดยมีคำว่าพระตะบอง ภาษาเขมรว่า บัดตำบอง แปลว่าตะบองหาย และยังมีลำคลองตะบอง หรือโอดำบอง ซึ่งเล่ากันว่าเป็นสถานที่ที่พระยาโคตรบองขว้างตะบองใส่พระยาแกรกแต่ไม่ถูก และตะบองได้ตกลงมากลายเป็นลำคลองไปในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นใคร การใช้ชื่อโคตรบอง ที่แปลว่าตะบองหายหรือมีตะบอง ก็ยังคงเป็นคำสำคัญที่เชื่อมโยงเราเข้ากับประวัติศาสตร์อันลึกลับของดินแดนแห่งนี้ และหากเป็นคุณ คุณจะเชื่อในตำนานของกษัตริย์ผู้มีบุญ แต่ตายเพราะไม้ซางในส้วมหรือจะเชื่อในประวัติศาสตร์ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อการปกครอง คุณจะกล้าเข้าไปลองพิสูจน์ที่โคกยายกรา หรือเขาสะบาบไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ
เสียงลมพัดผ่านยอดเขา เล่าขานเรื่องราวของผู้ครองเมือง ผู้ยิ่งใหญ่ที่ฟ้า ประทาน แต่ หัวใจต้องแตกสลาย คำสัญญาเคยกระซิบในคืนมืด กลายเป็นเงาในสายหมอกจาง พระยาโคตรบองร่างเจ้ากลายเป็นดินและภูเขา วีรบุรุษที่แสนเศร้าใครเล่าจะจำรักที่เจ้าฟังไว้ ดาบที่แทงลึกมาจากคนไกล คำรักกลายเป็นบ่วงแห่งความกลัว หัวใจแต่เป็นแสงสลัว ล้อมรวมเป็นภูเขาแห่งความว่างเปล่า ภูเขาร้องไห้น้ำตาเป็นลำธาร ขอแข่งความทรงจำเจ็บปวด ความรักกลายเป็นคำสาปนิรันดร์ วีรบุรุษล้มลงแต่ยังยืนอยู่ในดิน พระยาโคบองร่างเจ้ากลายเป็นดิน และภูเขา วีรบุรุษที่แสนเศร้าใครเล่าจะจำรักที่เจ้าฟังไว้ ฟ้าครามครำครวญ แผ่นดินสั่นไหว เสียงกระซิบผ่านลมพัดไกล ใครกันที่หักหลัง บุญญาธิการสูงส่ง แต่ใจยังถูกแทงกลาง น้ำตาไหลรินกลางคืนหม่นหมอง ใจแหลกเป็นผงเหมือนภูเขาเกิดขึ้นครอง โอ้พระยาครบปอง ร่างกายกลายเป็นโค ความรักที่ลวงหลอกแปลเปลี่ยนเป็นโซ่ ความหวังที่พังลงใครจะจำใครจะมอง คนรักคือศัตรูความจริงที่เจ็บปวดพ่อตาผู้หวาดระแวงจุดจบที่แสนรวดร้าว ดาบมองกามในยะแทงใจจนร่างแหลกสลาย เลือดกลายเป็นทานน้ำตากลายเป็นฝนตำนานในแผ่นดินพิจิตรจารึกไม่ลืมโอ้ ไร ยาโคบอง ร่างกายกลายเป็นโค ความรักที่ลวงหลอกแปลเปลี่ยนเป็นโซ่ ความหวังที่พังลงใครจะจำใครจะมอง
ฟ้าครามมันครางดังคำสาป เสียงลมกระซิบว่ารักแท้เคยอาบ ในสายเลือดในแสงดาวแต่ถอยสกัดกร่อนราวมีดคมวิ่งผ่านเงาแห่งความลับ พิจิตรซ่อนตัวในสากบรัก โอ้ พระยาโคตรบอบองผู้ยิ่งใหญ่ ความรักเพียงหนึ่งที่คมดังไฟ ทรยศตำทางสู่จุดจบตำนานเล่าขานในความลึกกลับ ราชาในเงาสถานในเวทนดดวงตาคมกล้าแต่หัวใจร้าวรนลมหายใจสุดท้ายยังพร่ำเพ้อ ถึงรักที่ล่วงเลยเป็นเท่าธุลี เสียงคลุงแห่งคลุ้งควันระบำในไฟแห่งตำน นวิญญาณกูร้องในราตรีพิจิตรเรื่องความลับที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระยาโคตรบองผู้ยิ่งใหญ่ ความรักเพียงหนึ่งที่คมดังไฟ ทรยศนำทางสู่จุดจบตำนานเล่าขานในความลึกกล่าว